ท้าวสักกะ ทรงขับยานมุ่งตรงไปเฉพาะพระพักตร์ของพระราชา เมื่อพระราชาทอดพระเนตร เห็นชายแก่ขับยานเก่า เทียมด้วยโคแก่มา จึงรับสั่งให้นำมาเข้าเฝ้า พวกอำมาตย์จึงพากันทูลถามว่า ยานนั้นอยู่ที่ไหน พระเจ้าข้า พวกข้าพระองค์มองไม่เห็นเลย ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ ท้าวสักกะ ทรงใช้เทวานุภาพ แสดงให้พระราชาเห็นเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น เมื่อเกวียนไปถึงกลางฝูงชนแล้ว ท้าวสักกะก็ทรงขับเกวียนไปในอากาศ ได้ทุบตุ่มเปรียงทั้งสองใบ ราดรดบนพระเศียรของพระราชา น้ำเปรียงก็ไหลลงเปรอะเปื้อนพระราชา ตั้งแต่พระเศียรจนนองพื้น ทำให้พระราชาทรงขยะแขยง แล้วก็ได้รับความอับอายมาก ครั้นท้าวสักกะ ทราบว่าพระราชา ทรงกริ้วมาก ก็ทรงขับเกวียนหายไป จากนั้นพระองค์ก็กลายร่างเป็นท้าวสักกะดังเดิม พระองค์ทรงถือวชิราวุธ ประทับยืนบนอากาศ ตรัสข่มขู่ว่า ดูก่อนอธรรมิกราช ผู้หยาบช้า ดูเหมือนท่านจะไม่แก่ชราเลย ทำไมท่านจึงมัวแต่เห็นแก่เล่น เบียดเบียนคนแก่มากมาย เพราะอาศัยท่านผู้เดียว คนที่ตายไปแล้วเนี่ย จึงเต็ม อยู่ในอบายภูมิ และเพราะอาศัยท่าน ทำให้ชาวบ้านไม่ได้ทำการบำรุงมารดาบิดา หากท่านยังไม่เลิกทำกรรมนี้อีก เราจะตัดศีรษะของท่านด้วยจักรเพชรนี้ จากนั้นก็ทรงกล่าวถึงคุณของมารดาบิดา ทรงชี้แจงอานิสงส์ ของการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้สูงอายุ ครั้นทรงสั่งสอนแล้ว ก็เสด็จกลับไปเทวโลกตามเดิม เมื่อพระราชาได้สดับคำสั่งสอนเช่นนั้นแล้ว ก็สำนึกผิด และทรงเลิกรักสนุก บนความทุกข์ของผู้อื่นอย่างเด็ดขาด เมื่อพระบรมศาสดา นำเรื่องในอดีตมาตรัสแล้ว ก็ทรงสอนภิกษุทั้งหลายว่า หงส์ก็ดี นกกระเรียนก็ดี ช้างก็ดี เก้งก็ดี ย่อมกลัวราชสีห์ทั้งนั้น ดังนั้นจะถือเอาร่างกายเป็นประมาณไม่ได้ฉันใด ในหมู่มนุษย์ก็ฉันนั้น แต่แม้เด็กมีปัญญาก็เป็นผู้ใหญ่ได้ คนโง่ถึงจะมีร่างกายใหญ่โต ก็เป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ จากนั้นพระองค์ก็สรุปว่า พระราชาในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระละกุณตกะภัททิยะ ที่ถูกล้อเลียนจากผู้อื่น เพราะชอบเล่นสนุกในครั้งนั้น ส่วนท้าวสักกะเทวราชก็คือเราตถาคตนั่นเอง เห็นไหมจ๊ะ ว่าเรื่องของวิบากกรรมนะ ไม่มีข้อยกเว้น แม้แต่พระอรหันต์ผู้หมดกิเลสแล้ว ก็ยังมีวิบากติดมา จนกระทั่งภพชาติสุดท้าย แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ย ล้วนเกิดจากการดำเนินชีวิตที่ผิดพลาด ของตนเองในอดีต จะโทษใครก็ไม่ได้ นอกจากตัวเอง ดังนั้น เราจึงจำเป็นที่จะต้องศึกษา เรียนรู้ให้ดี ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร จึงจะไม่ผิดพลาดอีก แล้วก็จะใช้ชีวิตอย่างไรนะ ให้ดีที่สุด คุ้มค่ามากที่สุด เมื่อเรารู้แล้ว ก็จะได้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง และใช้คุ้มค่า เกิดประโยชน์มากที่สุด ต่อการสร้างบารมี รู้ตอนนี้แล้วไม่ทำดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียดายภายหลังว่า รู้อย่างนี้ไม่ทำดีกว่า เพราะถึงตอนนั้นก็สายเสียแล้ว เพราะฉะนั้น ขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่นี้นะ สร้างบุญไปให้ได้มากที่สุด ที่จะทำได้ เราก็จะได้มีแต่บุญกุศลล้วนๆติดตัวไป ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ก็จะทำให้วิบาก บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ หมดสิ้นไป เราก็จะได้สร้างบารมีกันอย่างมีความสุข และสนุกสนานกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์